สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นไงกันบ้างเอ่ยคลิปที่แล้ว ถูกใจใช่เลยโดนกันบ้างไหม คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิด 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน เรามาดูบรรยากาศความรักโดยรวมกันก่อน ริ้นรัวมาก มา โอ้แม่เจ้า ใบแรก The Death ค่ะ ใบที่2 The Emperor ใบที่3 The Chariot ใบที่4 The Devil แล้วก็ Judgment ลัคนาราศีสิงห์เป็นอะไรคะ คุณอยากหยุดความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ เพราะมันไม่ได้อย่างใจหรือมันไม่ได้อะไรยังไงเหรอฮะ มันห่างไกลกันใช่ไหม แล้วรู้สึกเบื่อใช่ไหม แต่ถามว่าจบได้ไหมจบไม่ได้มันเป็นแค่ความคิด ความนึก ความคิดจิตใจคุณเท่านั้น แต่สุดท้ายมันก็จะกลับมาวนในลูปเดิมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คนที่อยู่ก็ยังคงมั่นคงและมั่นใจในตัวเองอยู่เหมือนเดิม ไปรักใครชอบใครก็ชอบนี่นา เราชอบคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เราก็ต้องอดทนนะจ๊ะ ช่วงนี้อาจจะมีห่างๆกันบ้าง ไกลๆกันบ้าง ก็เลยทำให้คนที่เป็นลัคนาราศีสิงห์เบื่อบ้าง อยากจะหยุดความสัมพันธ์นี้บ้าง แต่สุดท้ายมันไปไม่ได้ค่ะลูก เพราะว่ามันยังเป็น The Judgment อยู่ มันก็จะวนกลับมานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู จำแนกแต่ละประเภทของชาวสิงห์ซิ ว่า สิงห์มีคู่ จะเป็นยังไง แล้วสิงห์ที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะยังไง แล้วคนโสดจะลงจากคานแล้วหรือยัง มาดูคนมีคู่ก่อน คนที่มีคู่มีแฟน ลุ้นกันปัสสาวะเหนียว เห็นไหมเป็นคนพูดเพราะ ใบแรกค่ะ The Moon นะคะ The Chariot นะคะ The High Priestess นะคะ เดือนนี้คนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว จะ มีความนอยเกิดขึ้นนะคะในเดือนมีนาคมนี้เนื่องจากว่า จะต้องอยู่ห่างไกลแฟนค่ะแต่สุดท้ายเราจะ enlightenment ได้เองคือตรัสรู้ได้เองว่า ก็เขาไม่อยู่อ่ะเขาทำงาน นะมีความตะขิดตะขวงใจน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจน้อยเองหายเองนักเลงพอ <laughs> ก็จะแบบว่าไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็จะเข้าใจได้เองว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้ฉันแบบ healing ตัวเองก็ได้ฉันยังไงก็ได้แต่ถามว่าคนที่มีคู่มีแฟนเดือนนี้จะโอเคไหมไม่โอเคอ่ะเพราะแฟนไม่อยู่ นะแฟนไม่ว่างแฟนไม่มีเวลาให้แฟนต้องทำงานหรือแฟนอาจจะแบบในบางคนอาจจะถึงขั้นหาเรื่องทะเลาะอะไรเงี้ยไม่เอานะคะอย่าไปทำอย่างนั้นนะก็เข้าอกเข้าใจเขานะจ๊ะ อันนี้มีคู่มีแฟนนะว่ายังไงไม่ต้องดีดดิ้นค่ะลูก เนี่ยห่างไกลห่างไกลกัน ไกล สุดขอบฟ้าไม่ขนาดนั้นไปไม่ได้ติดโควิด มีเพลงอะไรให้ร้องอีกเนี่ยตกเรื่องอารมณ์ไงชะนีไง ชะนีไงสิงมันเป็นชะนีเรื่องมากไงนี่ไง อุ้ยแต่เอาน่าเดี๋ยวเราก็ทำใจได้แป๊บเดียวเข้าใจได้เอง นะช่วงนี้ห่างไกลไม่ค่อยได้คุยกันช่วงนี้ชาวสิงห์ที่มีแฟนมีอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบโอ๊ยหมอคะรู้ไหมคะว่าดิฉันน้ำลายบูดต้องนอนคุยคนเดียวไม่ขนาดนั้นมีงานทำไปลูกหางานทำไปลูกจะได้แบบไม่ต้องไปนอยเรื่องความรักมากนะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยช่วงนี้โควิดก็ต้องหาตรงหาตังใช่ไหมล่ะแกจะไปโฟกัสอะไรเรื่องความรักนักหนาฮะ เนี่ย เขาไม่คุยไม่ทักมาเราก็คุยไปสิเราไม่เห็นจะต้องไประแวดระวังสงสัยเลยว่าเขามีคนอื่นเลยแกระวังตัวแกเองเหอะว่าแกจะมีคนอื่นหรือเปล่ากับอีตาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมั่นคงกับแกจะตายกลัวอะไร ฮะ ใช่ไหมคนมีคู่มีแฟน ไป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  ไปทำมาหากินลูกไปดูไทยอื่นละนะ เขาค่อนข้างชัดเจนกับเราอยู่แต่เขาช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งจริงๆล่ะค่ะเขาไม่ได้เจตนาว่าแบบว่า จะจงใจละเลยเพิกเฉยนะ เดี๋ยวดูซิคนไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันจะชัดเจนขึ้นไหม ลุ้น บิดเสื้อเสื้อขาด ไม่ขนาดนั้น ดูซิดูซิจะชัดเจนขึ้นไหมเขาจะชัดเจนกับเราไหม The Star โอ้ Chariot โอ้แกนัดกันมาหรือเปล่ากับอีกองเมื่อกี้ High Priestess อ่ะขออีกใบสิ Lover เอามาอีกใบสิ Justice เขาน่าจะยุ่งงานจริงๆอ่ะคนที่มีแฟนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยแล้วสุดท้าย The Sun เฮ้ยเขาก็จะชัดเจนอยู่นะ ทีนี้ สิงห์ เดือนนี้ต้องวางถุงกาวแล้วคุยกันดีๆก่อนนะเดือนมีนาคมเนี่ยอย่าสติเตลิดนะฉันรู้ว่าแกชอบเขาแล้วเขาก็ชอบแกนะ เนี่ยไพ่มันขึ้น ความสัมพันธ์เนี่ยมันควรจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่สิงห์เหมือนกับ พยายามอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะคุณจะได้แหละแต่ว่ามันจะมากับความอึดอัดหรือเปล่าที่คุณจะได้มาน่ะฮะ แกนึกถึงใจเขาใจเรานะเราต้องวางถุงกาวแล้วคุยกันดีๆนะสิงห์นะอย่าเป็นสิงห์เมากาวนะลูกไม่ดีนะ คุยกันดีๆนะ มันอาจจะมีเพราะว่าช่วงนี้คนที่เป็นคู่ของคุณน่าจะยุ่งปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานจริงๆแหละเพราะว่าไทยเมื่อกี้ก็ยุ่งเรื่องงานนะแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณเพราะมันมีไพ่ The Lover ขึ้นอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้สวีทหวานอะไรขนาดนั้นอาจจะมีการพูดคุยน่าจะต้องมีการเปิดหน้าพูดคุยกันก่อนอะไรแบบนี้มันอาจจะมีแต่ว่าถ้าคุยกันเดี๋ยวคุณก็ไปนอยใส่เขาอีกอ่ะ แกก็ไปนอยใส่เขาแล้วพอเขาคุยดีมาแกก็ดีคือแกแบบ ไม่ค่อยชัดเจนอะแบบในเรื่องอารมณ์ของตัวเองอะ แค่แบบอยากให้เขาคุยดีอยากให้เขาทักมาแค่นั้นอย่างนั้นเหรอ วางถุงกาวแล้วคุยกันก่อนโลกนะ เนี่ยมันความสัมพันธ์แบบนี้มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าอยากได้ความชัดเจนก็คุยกับเขาได้เลยค่ะเขาก็จะยินดีคุยกับคุณแบบชัดเหมือนกันนะมันค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวอยู่แต่ว่าเขาอาจจะยุ่งติดปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้ถามว่าแนวโน้มดีไหมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนขึ้นไหมมันจะชัดเจนขึ้นถ้าเรามีการ เปิดหน้าคุยกับเขาก่อนแบบนี้นะคะมันค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดีนะเพราะฉะนั้นอยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปคุยแต่อย่าสองจิตสองใจนะ ว่าแบบดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ชาวสิงห์เดือนนี้อย่าเมากาวนะลูก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคนโสด คนโสดช่วงนี้จะได้ลงจากคานจะได้ลงจากที่สูงแล้วหรือยังเรายังจะเป็นผู้สูงศักดิ์อยู่ไหมอะไรอย่างนี้ไปดูดิ ฉันจะได้ลงจากคานแล้วหรือยังลัคนาราศีสิงห์ คนโสด จัดเมนแกยังรอคนเก่าอยู่สิ เบะปากมองบน Wheel of Fortune Tower นี่บอกเลยนะอีพวกรอคนเก่าไม่ต้องรอมันไม่กลับมาแล้วจ้ะ มันไม่กลับมาแล้วเข้าใจไหม เหมือนร้ายนะแต่มันไม่กลับมาแล้วจริงๆกลับมาก็ไม่โอเค นะเราแค่รอแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปกันได้แต่เอาความเป็นจริงมันน่าจะกลับไปต่อกันไม่ติดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนสิงห์เปิดใจรับคนใหม่ๆได้แล้วค่ะ นะคนเก่า เขาไม่กลับมาแล้วนะจ๊ะ มันไม่โอเคแล้ว ไหนดูซิ สิ่งนี้เวลาไร้เดียงสาก็น่ารักน่าสงสาร ยังคิดว่าเขาจะดีอยู่อะไรเงี้ยจริงๆมันมีคนดีๆเข้ามาคุณไม่เปิดตามองอะจ๊ะมันมีที่ไม่ใช่คนเก่าไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย ลองดูสินะคะทำตัวให้สวยทำตัวให้เลิศไว้เพราะสิ่งเวลาสวยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยนะ <laughs> แก อย่ารอคนเก่า นะคะเปิดใจเปิดใจคือตอนนี้เหมือนสิงห์ถ้ามีใครเข้ามาจริงๆอ่ะ ก็ไม่รับอ่ะเหมือนเราอาจจะเจ็บจากคนเก่าอยู่หรือว่าอาจจะรอคนเก่ากลับมาอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนสิงห์ที่โสดอ่ะไม่พร้อมจะเปิดหน้าเดินกับใครจะรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่พร้อม ทั้งที่มีคนที่เขาจริงใจเดินเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ก็ตามแต่เถอะแต่คุณจะไม่ได้เปิดใจหาใครเลย นะคะเพราะฉะนั้น เอาให้เราสบายใจก่อนละกันนะแต่ว่ากับคนเก่าอ่ะอยากให้กลับไปคิดให้ดีก่อนว่ามันกลับไปได้จริงๆหรือเปล่ามันไม่ใช่คือถอยออกมาจากปัญหาก้าวนึงแล้วเราจะมองเห็นทุกอย่างนะคะให้รักตัวเองมากๆแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยในโลกนี้มันยังมีสิ่งสวยงามอยู่เยอะนะคะสำหรับชาวสิงห์เนาะ เดือนมีนาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ถูกใจกันไหมอะไรกันไหมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามสำหรับยอดวิวเก่าๆด้วยยอดวิววันนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยแล้วกลับมาพบกันใหม่เดือนหน้าเมษายนจะเป็นยังไงชาวสิงห์อย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ